ไอ้น้องเองใจเกินไปวะ พี่นับถือเลย จะมาหนึ่งหนึ่งกับพี่เหรอน้องชาย ดูดิเนี่ย อะไรครับเนี่ย ไข่วะไอ้เหี้ยมันมันหนึ่งหนึ่งกับผมอีกอะ เอาปืนนี้ไปด้วยไป ดีเซอร์ไม่ต้องละ โอเค อยู่ดีมันหนึ่งหนึ่งกับผมเฉยเลย ผมนำไปสี่ศูนย์แล้วเนี่ย จะแบบมันหนึ่งหนึ่งกับพี่ไอ้หนุ่ม คิดดีแล้วเหรอ พี่งัดหัวแตกเลยนะ โอ้ โอ้โห ยิงไป ไอ้เฮ้ยมันไข่วะเนี่ย คือแบบ จะมันนิ่งๆกับผมเหรอ จริง เองสุดยอดมากเลยได้เองไปหนึ่งทีนะไอ้หนุ่ม เรียกว่าจริงตอนท้ายถามจริงเลย จริงตอนท้ายหรือเปล่า จริงตอนท้ายพี่ก็ไม่เอาว่าแบบเนี้ย มันไม่รู้ว่ายิงหัววะนะ แต่ผมว่าเขาไม่น่าจะยิงหัวด้วยหรอก ครับผมเงยเฉยเลยอยู่ดีใครก็ไม่รู้ ผมเรียกตีนไปก่อนเลย คิดติดหัวนะ เขาคือใครอ่ะไอ้งงงๆนะเนี่ยผมงงนะใครวะ คือผมผมเข้าเกมมาเว้ยแล้วแม่งเชิญเข้ามาเว้ยยังงงเหมือนกันใครไม่รู้ จะแบบใจเกินอะเองใจเกินอะแบบเนี้ย จะมาเล่นกับพี่อะน้องชาย ต้องรู้จักพี่ก่อนไอ้หนุ่ม ลูกซองโชว์งัดว่ะ รัวเกินลูกซองเนี่ย รู้สึกว่าจะไปทางซ้ายป่ะ ซ้ายดิ ห้าวกับพี่บ้าไปแล้วเองบ้าไปแล้ว เจ็ดศูนย์ไปดิ อยู่ไหนวะ นี่ไงเม็ดหนึ่ง ไม่ได้วะมัน โอ้ยเหมือนบอทเลย ไข่วะเนี่ยเล่นอย่างนี้แบบเล่นแบบ เดี๋ยวพี่โชว์งัดหัววะ นี่ไงหัวแตก อะไรกันครับ อะไรกันครับเนี่ยงงเหมือนกันเนี่ยมาไงวะ เอาดูกันใครวะ อยู่ดีมาเชิญผมเข้าไปไอ้นี่เฉยเลยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยกดผิดโทษอันนี้ดูหนังอยู่ ไอ้ที่งงเลยว่าไอ้ที่เชิญเชิญกูมาได้ไงถามจริง ผมถามจริงว่ามาได้ยังไงอันนี้คืออะไร ยังไม่ได้ทำเลย ไอ้งงว่ะไม่ มาได้ยังไงถามก่อน โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมแค่นี้แหละ